อ้าวนี่คือเจ้ามารวยของเรานะครับพ่อพันธุ์ควายเผือก700 โล โอ้ย
รีบไปไหนรีบไปไหน
จะไปเล่นน้ำโอ้ย
ไปเลยวิแรงเยอะจริง
โอ้ย ลากไม่ไหว ใหญ่มาก
ผมไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ คอกควายของเราเนี่ย ใกล้เสร็จละ ทำกันมา 4-5 วันนะครับ เดี๋ยวน่าจะ ได้เสร็จแล้วโอ้โหขี้โอ้ยโอ้ลงน้ำ
โอ้ขี้ขี้ขี้
ขี้ในอ่างอาบน้ำตัวเอง นะครับก็
อ๋อเขาปวดขี้
ทั้งคอกก็เสร็จมีพื้นที่เล่นโคลนตรงนี้มีหญ้าให้กินรอบด้าน ก็หวังว่าน้องๆจะมีความสุขที่นี่ครับเราก็เชื่อเสมอว่า เราดูแลธรรมชาติธรรมชาติจะกลับมาดูแลเราไม่แน่ก็อาจจะกลายเป็นพ่อพันธุ์ที่แบบสุดฮอตในอนาคตก็ได้ จับว่าวไข่น้ำเชื้อ
อืม
ครับ เป็นไงครับพ่อพันธุ์ของเราน้องมารวยนะครับแล้วนี่ลูกชายครับ ลูกวาสนานะครับ ควายเผือกทั้งคู่ไม่มี รอยด่างบนตัวเลยไม่ได้เม็ดเดียวนะขนาดพ่อเขายังมีหน่อยนะแต่ใหญ่สง่าดูโครงครับคอนี่คือ โอ้โหหนาอย่างนี้ครับ ตัวนี้700 โลนะครับแล้วกินได้อ้วนๆไม่รู้จะขนาดไหน ตัวนี้เผื่อใครอยากจะจองนะครับเราเปิดราคาไว้ที่ ประมาณสัก3นะครับ
3,000 ล้าน
300,000 ล้านครับ
โอ้โหเยอะเกิน
ครับผม ก็ติดต่อDMเข้ามาได้ครับติดต่อเข้ามาได้ส่วนน้องรวยนี่ก็รับผสมนะครับใครที่บ้านอยู่แถวนี้ เป็นรายได้เป็นเรียกว่าค่าหญ้าค่าฟางให้กับที่บ้านครับ น้ำละ1,000 บาท
นรพันธ์
อยากเกิดเป็นรวยจริงๆ แค่ชื่อมึงกูคิดดีไม่ได้แล้ว ขึ้นถึง1,000 บาทผมครับ เอา
อ๋อ
ครับโอ้เบิ่งบรรยากาศเลยครับพี่น้องครับ ความฝันผมตั้งแต่เด็กๆสมัยก่อนเคยคุยกับคุณยายบอกไม่อยากเรียนหนังสือเลย เป็นสนุกเลยคุณยายคุณยายบอกไม่เรียนก็ได้แต่โตขึ้นเป็นเด็กเลี้ยงควายนะ
อ๋อ
นี่ไงจริงเลย
จริงด้วย
สิ่งที่คุณยายพูด มาเด้อพี่รวย พี่รวยคุยขาว พี่รวยคุยชมพู
อ่า ออกสายแล้วพี่ ว้าว
ยักษ์ใหญ่
นี่